กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศนั่นเองเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวสีลัดบ่าวผู้ไทยเช่นเก่าเช่นเคยเด้อมื้อนี้อ่าโอเคเนาะพี่น้องมื้อนี้บ่าวสีลัดจะพาพ่อแม่พี่น้องมาหาสาวโสดคนหนึ่งแต่ว่าเพิ่นก็เป็นสาวโสดหน้าใหม่นั่นเองพี่น้องเอ้ยซึ่งเปิดใจไปเนาะว่าซั่นซะอ่าก็ว่าเพิ่นน่ะเป็นสาวโสดแบบใดหรือว่าชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นแบบใดอายุเพิ่นจักปีบ่าวสีลัดเองก็ยังบ่ทันรู้เนาะ มีแต่ว่าบ่าวสีลัดจะพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปหาเพิ่นหรือว่าสอบถามตัวเพิ่นเลยเนาะแล้วก็ได้อ่าโอเคพี่น้องเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาก็เดี๋ยวบ่าวสีลัดจะพาพ่อพี่น้องเข้าไปหาเพิ่นพร้อมๆกันเลยสบายด
โดยสำบายดี
ี
โดย <laughs> คือก่อนอื่นก็ขออนุญาตอันให้สาวเราแนะนำตัวเนาะ มีชื่อว่าแนวใดน้อ
ชื่อปา
ชื่อป้าบ่
ชื่อ
โดย
อ๋อมีอายุจักปีเลย
อ่า สิเข้าซาวสี่ อายุสิเข้าซาวสี่โดย
สิเข้ายี่สิบสี่ อ๋อก็อีกบ่กี่เดือนนี่แหละเนาะ
โอ้โดย โดย
อืมเป็นจั่งใดปัจจุบันนี้อ่ายังโสดอยู่บ่
โสด
อ๋อมาในมื้อนี้ก็อ่าออกมาเปิดใจบ่
โดย โดย
อ่าเปิดใจในแบบใดอยากหาคนคุยหรือว่าหาแบบอ่าถึงขั้นแบบว่าคู่ชีวิตไปเลย
คู่ชีวิต
คู่ชีวิตเลยเนาะ
โดย
อ๋อโดยโดยโดย
อืมโดย โดย แล้วทางสาวปานี่นะได้อันจำกัดอายุอยู่บ่
อ่า อายุสี่สิบขึ้นไป
โอ
สี่สิบขึ้นไปบ่
้
โดย
อ๋อ
สี่สิบขึ้นไป
อ่ะ แล้วแบบมีแบบว่าอ่าเน้นแบบว่าอยากคุยหนุ่มทางใดเป็นพิเศษบ่
บ่
ก็คืออ่าหนุ่มทางใดก็ได้เนาะ
ทั่วไป โดย
อื
อื
มโดยโดย
มเพิ่นบ่ได้จำกัดเนาะ อ่า แล้วอันเรื่องหน้าตาเดะ
บ่ บ่ บ่ติ
อาโดยโดย
อ๋ออ่ะถ้าสมมุติว่าหนุ่มคนนั้นเนาะจะเข้ามาลมอ่ากับทางสาวปานี่เนาะแต่ว่าเพิ่นเคยผ่านอ่าการแต่งงานมาแล้วหรือว่าอาจจะมีลูกติดหั้นแหละ
บ่มี บ่เคยผ่านการแต่งงาน แล้วก็บ่เคยมีครอบครัว
อ๋ออ่าแล้วสมมุติว่าหนุ่มเพิ่นเคยผ่านมาแล้วสิเข้ามาหาเพิ่นเนาะอ่าทางสาวปานได้อยู่บ่
อืม
ได้ รับได้
อื
อา
มโดยโดย
ก็คือรับได้เบิดเนาะ
โดย
อ่า เรื่องอันแบบเพิ่นสิเป็นพ่อร้างพ่อหม้ายลูกติดอิหยังทางสาวปาก็บ่ได้ติเนาะ
โดย
อา
อ่า
ก็คือคุยได้ อ่า
อ่ะเพราะว่าส่วนหลายมันจะมีแบบว่าพ่อร้างแม่พ่อร้างพ่อหม้ายเนาะส่วนหลาย
โดย แม่น
อ่าหรือว่าอ่าบ่าวโสดแบบบ่เคยผ่านแต่งงานก็มีอยู่อ่า
โดย ก็ปัจจุบันนี้เนาะทางสาวปานี่มีอาชีพหยังบ่เป็นของตัวเอง
บ่ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาปกติธรรมดานี่แหละ เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน
อื มโดย
อื
โดย
ม
โดย แล้วตอนนี้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วล่ะบ่
โดย เกี่ยวแล้วแล้ว นาก็บ่หลายเดะ
อา <laughs> โดย โดย ได้จักสอบน้อข้าว
ปีนี้ได้ซาว
โอ
กุ้มกิน้ บ่แต่ละปี
บ่เดะ ต้อง อ่า เฮ็ดนาปีนาแซง ต้องเฮ็ดสองเทื่อ
อ๋อก็คือบ้านสาวปาเฮ็ดนาแซงได้บ่
โอ้
ได้ได้เพราะมีคลอง
อ๋อ ก็ดีไปอย่างเนาะ
โดย
อ่า
อ๋อ มีนาปีนาแซงนำเนาะทุกคน <laughs> อ่ะ ฝากถึงหนุ่มๆเนาะ คนไหนที่อั่นขยันว่าซั่นซะ
อ่า
<laughs> โดย
แล้วที่ผ่านมาทางสาวปานี่ก็เคยโอ้ลมกับ อ่า หนุ่มลาวอยู่บ่ แบบลมแบบบ่าวสาวนี่
โดย แม่นเคยลมโดย
ก็เคยอยู่เนาะ
โดย
อ่า แล้วเป็นจั่งใดเพิ่นยังบ่ตรงสเปกบ่หรือว่าแนวใด
อืม แบบ เว้าง่ายง่ายก็ตรงสเปกบ่ บ่ตรงสเปกบ่ เขาแบบคุยไปเรื่อยเรื่อยไปซี้นะ
เอ
อ๋อ
ก็บ่มีจุดหมาย
อ โดยโดย
โดยโดยโดย
โดย ก็คือคุยไปเรื่อยๆเนาะ ก็คือเคยลมอยู่นำบ่าวลาวก็
โดย
อา โดย ๆ แล้วตั้งแต่สาวอั่นปาเปิดใจมาเนาะ มีคนโอ้คนลมแล้วบ่
มีอยู่ เพิ่นก็คุยไปเรื่อยเรื่อย เพิ่นก็บอกเบิ่งเบิ่งกันไปก่อน
อืม โดย โดย
ก็มีเข้ามาเรื่อยเราก็ลมไปเรื่อยเรื่อยแหละเนาะ เพราะว่าเราได้เปิดใจ
แม่นก็
โดย
ออกช่องไปแล้ว
โดย
อ่า ก็ลมไปจนว่า อ่า สิพ้อแบบคนที่ใช่สำหรับเราว่าซั้นก็เนาะ
แม่นแม่น
โดยแม่น
อืมแล้วทางภายในเรือนของสาวปานี่มีอยู่จักคน
มี มีน้องอยู่สองคน
อ๋อ
ผู้หญิงกับผู้ชาย
ก็คือทางสาวปาเป็นลูกสาวกกบ่
แม่นแม่น
เออโดย
อ๋อโดยโดย
ๆ ก็คืออั่นทางเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เพิ่นก็อยู่ดีมีแรงเบิดแล้วบ่
เพิ่นก็ถามว่าอยู่ดีมีแรงบ่ เพิ่นก็บ่ค่อยอยู่ดีมีแรงเดะ แม่ก็ เพิ่นก็เจ็บไข้ได้ป่วย
โอ้
เพิ่นเคยผ่าตัดมาหลายเทื่อแล้ว
โอ
อ๋อ ก็คือทาง้เฒ่าแม่บ่
โดยๆ
แม่น
ก็คือเพิ่นผ่าตัดอันหยังน้อ
อ๋อ
เป็นนิ่วถุงบี
โอ้โดยๆ
นิ่วถุงบีบ่
โดย แล้วตอนนี้เพิ่นก็อั่นบ่ค่อยแข็งแรงปานใดบ่หรือ
อืม
แม่น เพิ่นเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้หลาย
เออโดย
อืม
ๆ ก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนผ่าตัดเนาะ อ่า ซึ่งเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้ทุกคนเลย อืม
แล้วทางสาวปานี่ อ่า ภายในร่างกายเนาะ อ่า แข็งแรงดีปกติอยู่บ่
บ่เดะ ป๊าเป็นโรคเลือดจางเดะ หนึ่งมา สองมาก็เป็นโรคกระเพาะ
โอ
อ๋อ ก็คือตัว อั่นสาวปาเอง
้
โดย
อ๋อ ก็เป็นโรค อ่า เลือดจาง และสองมาก็โรคกระเพาะ
แม่น แม่น
อื
อ๋อ
มโดย ๆ อา
จะได้ไปหาหมออยู่บ่
ไปถ้า อั่น ยา อั่น ต่อ ต่อยาซุเดือนเดะ
โอ
อ๋อ ก็คือสิ้นเดือนมาก็
้โดย
อ่า ไปเอายามา อั่น กินต่อเนาะ
แม่น แม่น
ๆโดย
อืม
อืม
อ่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าเนาะได้เปิดใจออกไปแล้ว อ่า ได้คุยกับหนุ่มว่าซั้นซะ อ่า ถูกอกถูกใจกันแล้วเนาะ แบบว่าเพิ่นจะชวนทางสาวปานี่ไปอยู่นำเพิ่นนี่สะดวกอยู่บ่
ไปได้มาได้ ไปแล้วต้องมายามพ่อยามแม่ บ่แม่นว่าไปสิอยู่เลย
อ่า
โอ
โดย
บ่ให้มาบ่ได้
้โดยๆ
อ่ะยกตัวอย่างก็คือไปพู้นเดือนหนึ่งมาพี้ซะสักเดือนหนึ่งประมาณนี้เนาะ
แม่น
อ่าโดยก็ไปแล้วก็ไปไปมานี่แหละ
เออโดยๆ
อ่า
ไปมาหาสู่แหละเนาะ อา
โดย
คือบ่ถิ้มบ่ปะทางนี้ว่าซั้นซะ อ่า โดย ๆ ก็คือขออนุญาตถามเนาะ ทางสาวปานี่ อั่น ได้ร่ำได้เรียนอยู่บ่
เรียนก็ถึงบ่ถึงว่าขั้นจบ
อืม เรียนฮอด อั่น ไสน้อ
ชั้น ม. สี่
โอ้
ชั้น ม. สี่ ก็
โดยๆโดย
การได้เขียนเป็นแล้วเนาะ อ่า เรื่องภาษาไทยภาษาไทยก็พอได้อยู่บ่
พอปานกลาง โดย ได้อยู่ปานกลาง
อ่าโดย
แต่บ่ถือว่าก็ เออ
โดย อา ก็สะดวกสบายเนาะ
โดยแม่นแหละ
สำหรับหนุ่มๆที่เพิ่น อั่น ทักทายมาหั้นแหละ อ่า ทางสาวปาเพิ่นก็อ่านได้เขียนออกทุกคนเลย มัน อ่า บัดนี้การติดต่อเนาะ อยากสิถามว่าทางสาวปานี่นะมีโทรศัพท์ใช้อยู่บ่
มี
อา
ก็เล่นเฟซเล่น LINE อั่น ปกตินี่บ่
แม่น
อืมโดย
อืมโดยๆ
ๆก็คือทางเบอร์ก็โทรเข้าโทรออกได้
ๆ
ได้
อา
อืม
โดย ๆ เราก็
ก็ อ่า ติดต่อมันก็จะง่ายขึ้นนั่นแหละเนาะ
โดยแม่น
อืม โดย ๆ
ก็คือมื้อนี้เนาะตั้งใจเดินทางมาหาสาวปาโดยเฉพาะ อ่า ระหว่างทางก็ไกลพอสมควรทุกคนเลย อา มาก็คือบ่ผิดหวังเนาะ เพิ่นก็ผู้จบผู้งามทุกคนเลย อา
ก็บ่รู้เพิ่นโสดมาได้จั่งใดคุมื้อนี้เนาะ <laughs> บ่ได้เลือกหยังแหล้วล่ะว่าเนาะ
<chuckles> โดย
บ่ บ่
อ่า อ่า ถ้าสมมุติว่านะหนุ่มผู้นั้นเพิ่น อ่า กินเหล้ากินเบียร์หรือว่าสูบยานี่แหละ
ถามว่าอันน่ะ ถามว่ากิน กินได้แต่กินเป็นเวล่ำเวลา บ่แม่นว่า เออ
อ๋อ
ตื่นมาแล้วกิน ยามแลงมาแล้วกิน บ่
อ๋อ ก็คือตัวอย่างก็คือแบบ
เออโดย ๆ
อ่า มีสักงานเนาะ งานดอง
แม่น
งานขึ้นเรือนใหม่ หรือว่างานผูกแขนต่างต่าง อ่า กินได้ ณ เวลานั้น อ่าคัน
โดยอืม
คันมันบ่มีงานก็เฮ็ดเวียกประจำบ้านเรานี่แหละ
โดย
อืม โดย ๆ ก็ถือว่ากินได้อยู่เนาะ อืม
อืม โดย ๆ อา แล้วสมมุติเนาะ สมมุติว่าสาวปานี่นะมีเงินสักก้อนหนึ่งนี่อยากเฮ็ดหยังเนาะในชีวิตนี่
เปิดร้านขายเครื่อง
อืม เปิดร้านขายเครื่อง ก็มีความฝันแบบนี้บ่ อา
แม่น
โดย ๆ
แล้วอั่น
ขายเครื่องทั่วไปนี่บ่
แม่นแม่น แถวบ้านก็ยังบ่ค่อยมีหลายซี้นะ ถ้า
โดย
อ๋อ
ถ้าเป็นร้านใหญ่ก็สิดี
โดย อืม ก็คือคิดไว้เนาะในอนาคตอยากเปิดร้านขายเครื่องว่าซั้นซะทุกคนเลย อืม โดย ๆ แล้วอันทางสาวปานี่เคยลงไปหาเงินอยู่ไทยอยู่บ่
เคย
เออ ลงไปเฮ็ดงานหยังน้อ
เฮ็ด เมื่อก่อนเฮ็ดงานร้านขนม
เออโดย
ลงไปอยู่ดนบ่
โดน โดน
ๆ โดย อยู่แถวใดน้อ
อืม
แถวจังหวัดนนท์
อืม อยู่แถวนนท์บ่ <chuckles> โดย ๆ ก็คือ อั่น บัดนี้ก็เลยตัดสินใจขึ้นมาบ้าน ขึ้นมา
มาอยู่นำแม่นี่แหละ เพิ่นผ่าตัดก็เลยมาอยู่นำเพิ่น
เออ
เพราะว่าเพิ่นบ่มีผู้อยู่
โดย
ขึ้นมาดูแลทาง อ่าทางแม่เพิ่นแหละเนาะ
แม่นน้องก็ยังน้อย
อ๋อ โดย ๆน้องก็ยังเข้าโรงเรียนอยู่บ่
โดย
เข้าโรงเรียนหาก็ ป. หนึ่ง
อ๋อแล้วเป็นจั่งใดภายในเรือนครอบครัวเนาะ
อืมแต่ว่ายังน้อยอยู่เนาะ
ฐานะว่าซั้นซะ อ่าเพิ่นอยู่ในระดับใดปัจจุบันนี้
โดย
ปานกลาง
อยู่ในปานกลาง
อืม
โดย
พออยู่พอกินเนาะ
โดยๆ
โดย
อ่า
โดย
โดย
ก็บ้านเราก็ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่มีกิน เว้าง่ายง่ายเลยแหละ
โดยแม่น <laughs> แล้ว
โดยแม่น ๆ <chuckles>
อ่า เรื่องเวียกภายในเรือนทางสาวปาก็เฮ็ดเป็นเบิดบ่
ก็ได้เบิด
แบบ อ่า ยกตัวอย่างนึ่งข้าว ล้างถ้วย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินประมาณนี้นะ
ได้อยู่
อ่า ก็คือเฮ็ดได้เนาะ
อืม โดย ๆ ก็ถือว่าเวียกทางนี้ก็พร้อมทุกอย่างเนาะ อา
เป็นแม่บ้านแม่เรือนได้หั้นแหละ ง่ายง่ายก็
โดย ๆ ก็คือสิถูกสเปกหนุ่มหนุ่มหลายคนที่ว่าอยากได้แม่บ้านแม่เรือนทุกคนเลย ก็ อ่า ทักมาโอ้ลมได้เนาะ อ่า ทางสาวปาเพิ่นก็ลิ้นทั้งเฟซทั้ง LINE และเบอร์โทรทุกคนเลย การติดต่อก็สิสะดวกสบายขึ้น
แล้วเวลาว่างนี่ อ่า เล่นโทรศัพท์นี่คือว่างตลอดบ่หรือว่าเป็นช่วง
บ่เดะ เป็นเวล่ำเวลากัน ที่
อ๋อ
ที่ว่างช่วงประมาณตอนเที่ยง บางทีก็แล้วแต่ เพราะบางทีเพิ่นสิบอกว่า
โดย
อะ แชตมาบางทีป๊าบ่ว่าง ป๊าก็เฮ็ดเวียกครับ บ้านเราง่ายง่ายเลยก็บ่เฮ็ดก็บ่มีกิน เฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ไปง่ายง่าย
โดยโดยอืม
โดยแม่น
ถ้าว่างก็คือตอบ
โดยโดย
อ๋อโดย
โดย
เพราะว่าหั้นเนาะ เวียกงานแต่ละอย่างมันก็เข้ามาก็มันบ่ค่อยอยากตรงกันปานใดเนาะ
มันบ่ค่อยจำกัดเวลาแบบว่า
โดยแม่น
เวลาใดเข้ามาก็เฮ็ดเวลานั้น
โดย อ
เวลาว่างก็ตอืบอ่า
ม
โดย อ่าก็ให้เข้าใจคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
โดยโดย
เพราะว่าบางทีส่วนหลายหนุ่มหนุ่มอาจจะแชตมา
โดย
โอ้ แชตมาว่าสาวปาคือบ่ตอบจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ ว่าเพิ่นบ่อยากคุยกับเราบ่ก็บ่แม่นเนาะ เพียงแต่ว่าถ้าเราว่างก็เราก็จะตอบนั่นเองเนาะ
แม่นแม่น
อ่า โดยโดย
อืม แม่นแหล้วเนาะ คันสิว่าให้เรามานั่งตอบโทรศัพท์ตลอดมันก็เนาะ เวียกเรือนเวียกชานเราอ่า
แม่นแม่น
บ่มีผู้เฮ็ด
แม่น
ทุกคนเลยก็ให้เข้าอกเข้าใจในเรื่องนี้เนาะ อืมโดย
แต่ขนาดคนที่เขาร่ำรวยมหาศาลก็เขายังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
โดย
ว่าแล้วก็
โดย อันนี้ก็คือเป็นเรือนของสาวปาเองบ่
อ่า
เป็นเงินของแม่
ที่นั่งอยู่นี่ อ๋อ ของแม่
ป๊ายังบ่มีหยังเลยเดะ
โดย ก็คือทุกมื้อนี้
อืม
อั่น เรือนนี้ก็เป็นของพ่อของแม่เนาะ
โดย
อา แล้วทางสาวปามีรถเป็นของตัวเองอยู่บ่
บ่เดะ
อ๋อ
บ่มีหยังเลยบ่
บ่มี เพราะว่าป๊ายังบ่มีครอบครัว แล้วก็
อ๋อ
โดย
หาเงินหาคำมาก็ให้พ่อให้แม่หมด
โอ
อื้
โดยโดย
ม
อะ คันว่ามีหนุ่มหนุ่มที่แบบว่าคุยกันแล้วเข้าอกเข้าใจก็มีแต่ว่าหาสร้างไปนำกันเนาะ
โดย
อา เริ่มต้นใหม่ทุกคนเลย ก็คือบ่มีก็ช่วยกันหาหั้นแหละเนาะ อา
อ่า แล้วทางสาวปานี่ก็มีหยังแบบว่าอยากฝากถึงหนุ่มหนุ่มบ่ที่จะเข้ามาหานี่
ก็พิจารณาป๊าหน่อยหนึ่ง เพราะว่าป๊าเป็นคนที่แบบขี้โรค บางทีก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็บ่ค่อยได้พอปานใด ตากตากแดดหลายก็บ่ได้
โดย โดย
ป๊าเป็นโรคแบบซี้ต้องรับป๊าให้ได้ แล้วเวลาที่แชตมา
โดย
ป๊าอาจบ่นั่งมีเวลามานั่งตอบตลอดเดะ
โดย
โดย
แล้วก็อย่าคิดแต่ว่าน้อยใจว่าป๊าบ่อยากคุย ป๊าบ่อยาก อ่า เว้าลมนำ
โดย
โดย
ต้องเข้าใจป๊าแหน่หน่อยหนึ่ง
อ่า
โดย อืม
การที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิต อ่า สิ่งสำคัญก็คือความเข้าใจนี่แหละ
แม่น
อ่า บ่ให้แบบว่าให้สาวปานี่เอาแต่ใจเพิ่นผู้เดียวบ่ได้เนาะ
แม่น
ก็ให้เข้าใจ อั่น ทางสาวปานำ เพราะว่าเพิ่นก็มีเวียกมีงาน ยกตัวอย่างเจ้าก็เวียกข้อยก็เวียกประมาณนี้แหละ
แม่น
อ่า ถ้ามีเวียกเข้ามาเราก็คีนบ่ได้ก็ต้องเฮ็ด อ่า คันบ่เฮ็ดเราก็บ่มีกินประมาณนี้ อ่า โดยก็คือทางสาวปาเพิ่นก็ฝากให้หนุ่มหนุ่มเข้าใจนั่นแหละเนาะ
โดย อ่าก็มีแต่ว่าหนุ่มให้ไปพิจารณาเบิ่งเนาะว่า
อืม
อ่า อยากโอ้อยากลมนำสาวปาบ่ คันว่าอยากโอ้อยากลมนำสาวปาก็ต้อง
อืม
อั่น ให้เห็นใจซึ่งกันและกันเนาะ อ่า เวลาว่างเราจั่งมาโอ้มาลมกันทุกคนเลย ก็คือทางสาวปาเพิ่นนี่ก็เปิดใจหาคนคุยหรือว่าหาคู่ชีวิตเนาะ อา
ก็เริ่มต้นจากการคุยอ่า
โดยโดย
เบิ่งใจกันนี่แหละ ก่อนจะไปเป็นคู่ชีวิต
โดย ก็คือสมมุติว่า อั่น เจอคนที่ถูกอกถูกใจแล้วสาวปานี่สิพร้อมสร้างครอบครัวเลยบ่
โดย
อ๋อ ก็คือพร้อมเลยเนาะ
อืม
อ่า
อ่า และในระยะเวลาเนาะ การเบิ่งใจนี่จะ จะใช้ประมาณใด
แม่น ก็แล้วแต่เป็นปีก็แล้วแต่ แล้วแต่ อ่า เจ็ดแปดเดือนก็แล้วแต่คนเรามัน
อา
อ่า ก็ขึ้น
แล้ว
โดยๆ
อยู่กับว่าคนสองคนคุยกันเนาะ
แต่การคนเราแม่นแม่น
อ่าโอเคส่ำนี้เนาะ
โดยๆ อา โดย ๆ แล้วขออนุญาตถามเนาะ เผื่อว่าหนุ่มๆอยากรู้ว่า อะ ทางบ้านสาวปานี่นะ อะ ค่าสินสอดแพงบ่ อ่า หนุ่มๆสิสู้ไหวบ่ แบบนี้สาวปาพอตอบได้บ่
ก็ส่ำบ้านส่ำเมืองเพิ่นแหละ หมู่เอาส่ำใดเราก็เอาส่ำนั้น
อ๋อโดย
ก็ตามธรรมดา
ๆ อันนี้ก็บ่ได้ว่าขึ้นเกินเนาะ ก็คือส่ำบ้านส่ำเมือง
โดย
อ่า ทุกคนเลย อ่ะ บ้านเมืองเอาส่ำใดเพิ่นก็เอาส่ำนั้นเนาะ
โดย
อืม โดย ๆ บ่แม่นว่ามีผู้บ่าวไทยแล้วสิเราเว้าเงินค่ารองแพง เราก็บ่แม่นแนวนั้นเนาะ อา โดย ๆ ก็โอเคเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้
เพิ่นก็ได้กล่าวเรื่อง อ่า ชีวิตประจำวันเพิ่นแล้ว อ่าการเป็นอยู่เพิ่นก็เพิ่นบอกมาแล้วเนาะ
โดย
อ่า
โดย
ก็ให้เข้าอกเข้าใจเพิ่นว่าซั้นซะ
โดย
อืม
อืม
จั่งใดมื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มาในเวลานี้
ยังตอนเที่ยง
ยังบ่
โดย
เออ โดย
<laughs> บ่ได้มารบกวนเวลากินข้าวเพิ่นบ่นะ
ๆ
บ่ ปาเคยกินข้าวบ่ายโมง
<chuckles>
อ๋อ ก็คือ
อืมโดย
อ่าประจำบ่กินข้าวบ่ายหรือว่าเป็นบางมื้อ
โดยแล้วแต่บางมื้อ บางมื้อก็กินไว บางมื้อก็บ่ายสอง
ๆ โอ้
อ๋อ <laughs>
โดย ๆ <chuckles> ก็
อืม
ก็คือ อั่น ตอนเที่ยงนี่ก็คือเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังไปซี้บ่
แม่นแม่น
อื
แล้วสัตว์เลี้ยงภายในเรือนมีอยู่บ่
มโดยๆ
มีแต่งัว
มีแต่งัวบ่ ก็คืองัวในงัวของพ่อแม่บ่
อืม
แม่น
อ่าโดยโดย
โด ย ๆ ก็คือสาวปาได้เอ่ยมาบอกหั้นแหละเนาะว่า ทางสาวปายังบ่มีหยังเนาะ ไปหาเงินหาคำก็มีแต่ว่าให้พ่อให้แม่ อ่า ใช้จ่ายในเรือนในชานอ่า
เพราะว่า เพิ่นก็ครอบครัวเนาะ มีครอบครัวก็คือครอบครัวทาง อ่า กับพ่อกับแม่นี่แหละ บ่ได้ว่า อ่าครอบครัวกับ
โดย
อ่า ครัวเพิ่นเองว่าซั้นซะเนาะแต่ปัจจุบันนี้ยังอยู่
โดย
อ่า ทางพ่อทางแม่อยู่ ก็มีหยังมาก็ ก็ให้เพิ่นก็ช่วยเพิ่นหั้นแหละว่าง่ายก็
โดย อ่า มื้อนี้ก็โอเคเนาะบ่าวสีลัดเนาะ มื้อนี้
โดย
อั่น สาวหล้าน้อยก็ได้มากับบ่าวสีลัดคือเก่าหั้นแหละทุกคน ได้มากับทีมงานคือเก่ามื้อนี้ อ่า มื้อนี้สาวหล้าน้อยกับบ่าวสีลัดก็ได้รบกวนเวลาทางสาวปาเพิ่นนี่ก็โลนพอสมควรแล้วเนาะ ก็อยากให้เพิ่นไปพักผ่อนหรือว่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของเพิ่นหั้นแหละทุกคนเลย
อาจจะไปกินข้าวเที่ยงแหละเวลานี้
โดย อ่า สาวหล้าน้อยกับบ่าวสีลัดก็กับสาวปาก็เนาะ
<laughs> โดยขอตัว
สิ
ขอตัวกลับไปก่อนเนาะว่าซั้นซะ
โดย ขอกล่าวคำว่าสำบายด
อ่า ก็สำบายดีี สำบายดี โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งบ่าวเสียดก็ได้พาพ่อพี่น้องเนาะ หันมาหาสาวโสดเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเพิ่นก็ อ่า ยังบ่เคยมีการแบบว่า อ่า โอ้ลมบ่าวหรือว่าเคยแต่งงานมาแล้วจักเทื่อเนาะ ก็คือแบบว่าเพิ่นเป็นสาวโสดหน้าใหม่นั่นเองพี่น้องเอ้ย อ่า ถ้าหนุ่มๆผู้ใดสนใจก็สามารถทักทายเข้ามาได้เนาะพ่อพี่น้อง อ่า โอเคเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเสียดก็ได้รู้เรื่องรู้ราวหั้นแหละ หรือว่า เอฟ ซี หลายๆคนก็รู้ อ่า ไปพร้อมๆกันนั่นเองพ่อพี่น้อง วันนี้บ่าวเสียดก็สิขอตัวกลับก่อนว่าซั่นซะ อ่า โอเคเนาะพี่น้อง สบายดี